คุ้ม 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 เราอยู่ที่ เมือง Seceda นะครับ เรามาอยู่ที่โรงแรมหนึ่งแล้วที่เราจะมาเช็คอินก่อนนะครับ นี่โรงแรมที่เราเช็คอินคือ Hell Hotel นะครับ แค่ชื่อก็ตกใจแล้วนะครับ โอเค มาดูกัน
ที่นี่เราจองมาคืนละประมาณหมื่นสามนะคะ ห้องน้ำใหญ่โตอลังการวังเวอร์นะคะ ใหญ่กว่าทุกโรงแรมที่ทุกคืนที่เรามานะ
ใช่ ใช่ ก็แยกห้องน้ำห้องส้วมด้วย
อ่า
เรียกได้ว่า
โอเคก็คือห้องใหญ่เลยอะ
อืมกว้างขวางดี
เพราะว่านี่ก็มีห้องน้ำแยกอีกห้องหนึ่งห้องส้วมแยกอีกห้องหนึ่ง
ห้องส้วมห้องส้วม อืม ใช่
อ่า
ก็โรงแรมอาจจะดูไม่ไม่ได้ใหม่มาก
อ่า
แต่ว่าก็ถือว่าโอเคใกล้ตัว กระเช้าที่จะขึ้นตัว
ใช่
Seceda นะครับ
ใช่ แล้วก็คือจะบอกว่ามันจองยากค่อนข้างเต็มนะแถวแถวเนี้ย
ใช่ อันนี้ก็เป็นระเบียงไว แมลง
อ่า ระเบียงกว้างขวาง
กว้างมาก
นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นต่อกระเช้าไปต่อนะคะ เดินไปประมาณห้านาทีไปถึง center นะคะ แล้วก็เดินต่อจาก center ไปอีกห้านาทีเพื่อไปขึ้นกระเช้า
ไป นะครับ เรากำลังจะขึ้นกระเช้านะครับ ไปข้างบนยอดนะครับ Seceda นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปกันครับมา
ตัว
คนละห้าสิบสองยูโรอ่ามาเลยมาเลยอ่ามาพวกเรา
คนเหมาเหมาอันนี้เหมา เหมาเหมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบนกันค่ะ
เฮ้ยนี่มันเร็วเดี๋ยวมันเร็วเลย เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวรอรอดูว่ามันจะจะเหวี่ยงเราขึ้นไปอย่างนี้
เนี่ยไปแล้ว ไม่ไม่เอามามองนะเฮ้ยนั่งให้ balance กันดิ ไม่ตกตกมันกระเช้ามันเอียง
ขึ้นกระเช้ามาทอดหนึ่งละนะแล้วก็เดี๋ยวจะกำลังจะขึ้นกระเช้าอีกทอดหนึ่งอ่าไปสู่ยอดเขานะครับ
ค่ะ อ่า กระเช้าก็คืออันนี้ขึ้นข้างบนสุด
ใช่อันนี้รอสามนาที
ค่ะ ก็อยู่ในตั๋วราคาเดียวกันนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ซื้อเพิ่มก็ไม่ไหวละ
<laughs> ค่าตั๋วนี้ก็ประมาณคนละสองพันนะคะ
แต่เอาจริงนะ
อ๋อ
ถ้าขายตั๋วก็ขายได้นะ
อ๋อ
เพราะซื้อห้าสิบยูโรขึ้นมาแล้ว สองพัน
เออ
ถ้า ซื้อขายอีกแล้วไปต่อก็ต้องซื้อนะ
เออ
ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรละ
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ นู้นสุดยอดนู่นนะคะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ยอดเขาแล้วนะครับนะซึ่งก็เดินมา จากจุดกระเช้าอีกสิบนาทีนะครับ
นี่จุดนี้ แล้วก็เดิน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 มานี่เธอ เดินค้อมขึ้นมา
แต่นี่คือวิวที่ เห็นจากจุดนี้นะครับ ตั้งแต่ก้อนนั้นก้อนนี้ก้อนนู้น
ก้อนไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้ค่ะก้อนปลายอยู่นี่
นี่อยู่ตรงนี้ ใช่
ตึ๊ด
แต่ถ้าอันนี้คือมุมมุมเดียวนะ
อ่า
ถ้าถ่ายมุมอื่นก็ต้องเดินอีก
อ่า
แต่เราเลือกมามุมที่สูงที่สุดก่อน
อ่า
อ่า
โอเค
มุมอื่นจะได้ดูเบาลง โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่จุดถ่ายรูปเลย
อ่ะมาครับก็วันนี้นะครับเราขับรถนะครับขึ้นมาบน Alpe di Siusi นะครับนะแล้วก็มาพักโรงแรมบนนี้เลยนะครับโดยที่ เราไม่ต้องขึ้นกระเช้าหรือว่าเดินขึ้นมานะฮะนี่คือเราอยู่บนยอดเขาเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับเรานี้เราได้ห้องหนึ่งศูนย์หกนะครับ
โรงแรมชื่ออะไรคะ
อ่ะไม่รู้อะ
Sport Hotel Sonne ค่ะ
เออใช่นะครับอันนี้ก็
อ่า ก็โรงแรมนี้ก็จองยากนิดนึงนะคะ คือมันเต็มไวอะเอาง่ายๆ เพราะว่ามัน คนก็อยากไม่อยากเดินอ่ะคนโอ้
ก็จากจุด parking มาเดินประมาณสักห้าสิบนาที
อืม
อ่าแต่ว่าแดดมันแรงมากเปิดมาแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นโซน ตู้เสื้อผ้าไปนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า
ห้อง ห้องน้ำมาตรงเนี้ย ห้องน้ำต้องเข้าไปก่อนมันจะเป็นเซ็นเซอร์ป่ะ อ๋อ เปิดไฟ
เปิดไฟ
อ่ะอุ้ย คลาสสิก เซ็กซี่เลยเนี่ย
อืม
ไม่มีตัวกั้น ไม่มีอะไรกั้น อาบน้ำแบบไม่มีอะไรกั้น
อืม ไฮไลท์จริงๆจะเป็นตรงนี้นะฮะก็คือเป็น hot tub นะครับอ่างอาบน้ำแล้วก็นี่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 วิวโอ้ เอออ่า นี่เป็นวิวนะครับภูเขานะครับ
แต่ข้างล่างเรานี่ค่ะ ตรงนี้
<laughs>
เป็นกระเช้านะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินขึ้นมาถึงนี่เขาก็จะขึ้นกระเช้าขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ใช่
นี่ เราอยู่ที่นี่กี่วัน
สองคืน
สองคืน
นะก็คือเรา plan กันว่า
ช่ำ
เราจะพยายามมองหาแสงเช้ากับแสงเย็น ก็สองรอบอ่านะครับสองรอบนะครับก็จะเป็นสี่ สี่ สี่ช่วงนะครับเพราะว่า เอ่อเวลามาถ่ายภาพนะครับสาย landscape อย่างเรานะฮะก็ ธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราควบคุมไม่ได้ หรือพยากรณ์เนี่ยล่วงหน้านานๆก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเหมือนมาอยู่หลายวันหน่อยนะเพื่อพยายามเขาเรียกว่ารอ โอกาสที่ใช่
อืม
<laughs> ประมาณนี้
จะบอกว่าโรงแรมนี้น่าจะถูกใจตากล้องนะ เพราะว่าเปิดออกไปปุ๊บเดินปุ๊บถึงเลย
อ่า
กว้างใหญ่นะคะ อันนี้เราจองมาในราคา
ใช่
เก้าร้อย ยูโรต่อต่อสองคืนก็คือคืนละ สี่ร้อยห้าสิบ รวมอาหารเป็น half board นะ ก็คืออาหารเช้าและอาหารเย็นแล้ว ประตูมันมีสองอย่าง อันนี้คือแง้มเพื่อให้อากาศเข้านิดๆ
เออแง้มข้างบน
กับ กับผลักเข้าไป
กับผลักเข้าไป
อ่า แล้วก็บิดแล้วก็เปิดเปิดตรงๆอ่าเปิดเปิดทับครึ่งหนึ่งอ่ะ
นี่เปิดงี้ก็ได้
มันจะเป็นประตู ออกมาก็วิวนี้เลย จอดรถข้างล่างนะ นี่คนเดินเทรลกันเยอะมาก
โหนี่นี่นี่
แต่ห้องนี้ก็อาจจะมีข้อเสียเล็กน้อย อันนี้ก็จะพลุกพล่านนิดนึง เพราะว่าคนมาขึ้นกระเช้าตลอดซึ่งซึ่งของเราเป็น
ใช่ใช่ก็แล้วแต่ชอบอืม
พาโนนะ มันก็เป็นกระจกหมดเลย
ใช่ใช่ที่เราเลือกห้องนี้เป็นเพราะว่าจริงๆก็อาจจะมีมุมนึงอะที่เราเออยังพอถ่ายรูปได้ก็คือตัวเอ่ออ่างอาบน้ำใช่
อ่ะ อ่างอาบน้ำ อยากถ่ายกับอ่างอาบน้ำพี่ว่าราคาก็ใช้ได้นะ ไม่ไม่ได้แพงมาก เพราะว่าข้างล่างเราก็ราคาประมาณนี้เอ่อ
ก็เป็นราคาประมาณนี้
อันนี้รวมอาหารเช้าเย็นนะ แล้วก็ไม่ ต้องเดินขึ้นมาขนาดนี้ก็ถือว่า
full board คุ้มคุ้มคุ้ม โอเคก็เนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าเดินไม่ไหวไงก็นี่คือทางเลือกนะครับเพราะว่าในทริปนี้เราเรามีหลายจุดอะ
โอเค ใช่ ใช่
ที่ต้องเดินเยอะอะนะครับแล้วก็อาจจะ
ใช่
save แรงนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะครับว่ารูปนี้นะจากจุดที่เอารูปขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับเดินจากโรงแรมเนี่ยห้านาที
อ่า
อ่าแทนที่จะเดินห้าสิบนาที
อืม
เหลือเดินห้านาที ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงแรมใหม่แล้วนะครับนะชื่อโรงแรมไทโรนะครับซึ่งก็เป็นโรงแรมสี่ดาวนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาที่ไหนกันนะบี
อ่า โบสถ์เซนต์
แมกดาเลนาอ่าโอเค
อ่าเซนต์แมกดาเลนา
ชื่อจำยากเหลือเกินนะครับ
ใช่
ทีนี้เมื่อกี้นะครับเราก็งมอยู่กับประตูห้องพักนะครับ
ดูมันธรรมดาธรรมดานะเธอ
นี่มีแค่กุญแจธรรมดานะ
อืม
ไขนะ ดังแก๊กใช่ไหม
อ่า แก๊กนะ
นี่แก๊กนะ
ถ้าถ้าบ้านเราก็สองหมุนก็คือดันได้เลยไอ้สองหมุนมันยังไปไม่ได้
อ่า เอ๊ะดันไม่ได้
อืม
เอ๊ะดันไม่ได้ จนกระทั่งเราต้องถามเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่
ไปอีกแก๊กหนึ่ง
มันไปอีกแก๊กหนึ่ง
แก๊กแบบฝืนๆหน่อยอ่ะ
นี่ เออฝืนๆหน่อยใช่
เออแก๊กแบบฝืนๆหน่อยอ่ะ
นี่ ห้องน้ำก็น่ารักดี
วันนี้เราจองมาสามคืนเลยนะคะ
ใช่เพราะอะไรบอกเขาสิ
เพราะว่าขั้นต่ำที่นี่เขาจองสามคืน ที่อื่นรอบนี้คือเจ็ดคืนนะคะ ธรรมดาค่ะห้องไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แล้วก็มีวิว
ใช่
โอ
ว้าว้ นู่นโดโลไมต์
อืม วิวดี
โอ
เปิด้ประตูหน่อย อะไร
นี่โดโลไมต์ของเรา
นี่ แล้วก็วิว จอดรถได้นะคะ มีสปา มีซาวน่านะที่นี่ แล้วก็เราสามารถขับรถไปได้นะคะ ที่นี่เขาเป็นถ้าเราเป็น guest นะคะ เขาจะมีบัตรส่วนลดให้เราครึ่งราคา แต่ถ้าเป็นรถบัสเนี่ยฟรีเลยขึ้นไปนะคะ ตอนนี้แดดเป็นไง
แรงมาก
แรงมาก
เห็นเพื่อนบอกว่าตอนนี้เพื่อนอยู่อังกฤษเพื่อนบอกว่าเหมือนช่วงนี้ยุโรปเขาเจอ heat wave
อืม
อ่ามันก็เลยดูร้อนกว่าปกติอยู่ในร่มอ่ะไม่ร้อน
อ่า ใช่
อุณหภูมิสามสิบองศาถือว่าก็ถือว่าสำหรับคนไทยเนี่ยอยู่ได้สบาย
อ่า อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ลองนั่งใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยร่มๆเนี่ยเย็นสบายมากเลย
อ่า
น่านอนแต่ว่าพอออกแดดปั๊บเนี่ย เหมือน
ไม่ไหว
เหมือนซอฟตกนรกอ่ะ
<laughs> ไม่ไหว
เออ
แล้วเธอคิดดูนะเราเรากลัวมากเลยที่เราจะไปเดินอะไรนะไตซิเมกันนะจะไปเดินเตซิเมกัน
ร้อนมาก เตซิเม
แล้วแบบ โหไม่มีอะไรให้บังอ่ะ
สามสี่ชั่วโมงนะ
ไม่มีต้นมงต้นไม้อะไรให้
อืม
ให้หลบอ่ะ มันจะเป็นยังไง อาการมันจะเป็นยังไง กังวลมาก
อืม ใช่
โอเค ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรา ไป เดินเล่นกันก่อน ตามนี้ <laughs> ไปเดินเล่น
หลังจากที่เราเดินขึ้นเขากันมาประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ใช่ สามสิบนาที
สามสิบนาทีนะครับก็นี่คือวิวที่เราต้องการนะฮะแล้วก็แสงจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะพ้นยอดไปแล้วนะครับก็เราถ่ายภาพนิ่งกันไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ
อืม อืม
มันจบแล้วครับนาย
นี่อยู่ที่เซนต์ Santa Magdalena ครับนี่นะครับ
คนเยอะมากตอนเนี้ย ตอนนี้สามทุ่ม
สามทุ่มตรงพอดีดวงอาทิตย์ตกแล้ว
ใช่ก็เริ่มลงกันแล้ว
รับฟ้าแล้ว ก็เลยแบบ
พอเขาได้รูปเขาก็ลงกันแล้ว
แสงตรงยอดเขาเนี่ยก็เลยหายไปแล้วคนก็เลยเริ่มทยอยกลับแล้วนะครับใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ใช่
insert ภาพให้ดูนะว่ายอดภูเขาสีแดงเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
อ่าเขาเรียกว่า Alpen Glow
อ่า
อ่า Alpen Glow ก็คือเป็นแสงเนี่ยมันแตะยอดเขานะครับซึ่งมันจะเป็นสีออกส้มส้มอิฐ
อ่า อ่า
อ่าออกส้มอิฐเลยประมาณนี้นะ
อ่า ก็เดี๋ยวเรา ไป เดินเล่นกันก่อน ตามนี้ <laughs> ไปเดินเล่น
เย็นวันนี้นะครับเราก็จะพามาเดินเล่นกันที่ Geisler Alm นะครับนะซึ่งเราจะเดินขึ้นเขากันนะครับใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีนะครับตามป้ายเลยนะครับ ก็ทางเนี่ยค่อนข้างเดินง่ายนะครับเป็นทางแบบเนี้ยนะทางถนนแบบนี้เลยนะครับแต่ว่า เอ่อเดินขึ้นเขาอย่างเดียวเลยนะฮะก็ค่อนข้างนานนะฮะเดิน ขึ้นเขาลวดๆเลยก็เราก็พักกันค่อนข้างบ่อยนะครับนะ ไม่รู้อีท่าไหนนะคือเราพักกันแล้วพักกันอีกเนี่ยมันก็เดินถึงประมาณห้าสิบนาทีเป๊ะเลยนะครับนะ นี่ครับเราถึงกันแล้วนะครับนะ เป็นวิวที่อลังการมากๆนะครับส่วนตัวผมประทับใจวิวนี้มากๆนะครับ เรามาถึงกันตอนสักหกโมงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้าง เราก็จะรอแสงเย็นฉาบยอดเขากันตอนประมาณสามทุ่ม วิวเนี่ยประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายกันตรงบ่อน้ำเล็กๆ ตรงข้างหน้าเนี่ยเขามีเก้าอี้นั่งชมวิวนะฮะได้ทั้งวันเลยนะอากาศเย็นสบายนะครับ นี่บ่อน้ำนี้นะครับนะก็เราจะรอถ่ายแสงเย็นแบบนี้นี่นะนี่คือภาพที่ได้นะครับนะว่ามันก็จะเป็น Alpenglow เหมือนกันนะฮะนะแสงฉาบยอดเขานะให้เป็นสี ส้มอิฐ วันที่ยากๆเนี่ยวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเดินเตรซิเมกัน
ไปไตซิเมนะคะ อ่า
ซึ่งนั้นก็เดินกี่ชั่วโมงสี่ สามสี่ชั่วโมง ไปอย่างเดียวนะ
ใช่ ใช่
<laughs> กลับก็อีกเท่าตัว
ขาระเบิด ขาระเบิด
เออใช่อันนั้นไม่ไม่มีทางเลือกนะครับ
โอเค save แรง
เออ save แรงเอาไว้นะครับอ่ะโอเค
ค่ะประมาณนี้ก็
ได้ครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ